เดินเข้าไปคุยปุ๊บมันหันมา เจมส์ ทำไมต้องมาเหนื่อยขนาดนี้ แล้วคืองอแงจะไม่ออกไปกินข้าวจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นจะไม่คงไม่แข่งมันแล้วคือเหมือนคนมันดาวอ่ะ
มัน
ผมไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่ได้นอน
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 เหตุผลที่ทำไมไม่ได้นอนเนาะผีอำหรือเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่สักอย่าง แฟนกรน แค่แฟนกรน ลงสีข้าวดีๆเนี่ยมัน ตอนที่ไปเวียดนามเนี่ยคือด้วยความที่กระติบเขาเป็นสายเดินทัวร์แข่งเป็นช่างสักใช่ไหมครับซึ่งเขาก็จะต้องแบบไปวัดฝีมือกับชาวต่างชาติหลายคนและล่าสุดเนี่ยคือที่เวียดนามเนี่ยมันจะเป็นงานสักอันหนึ่งที่ใหญ่ระดับโลกเลยเหมือนกัน
แข่งอะพูดง่ายๆ
เพื่อนผมลงแข่ง ผมก็แบบเฮ้ยมันงานใหญ่ระดับโลกว่ะ
เพื่อนต้องไปเชียร์
แล้วเวียดนามก็ไม่ได้ไกลมากไม่ได้แพงมากเฮ้ยขอซื้อตั๋วไปช่วยมันไปเชียร์มันดีกว่า
นี่
ก็เลยบินไปเที่ยวเวียดนาม
เออ
อันนี้ก็ขยันตั้งใจส่งตั้งใจสักผมก็แบบดีพากันไปกินข้าวนอนไป ผมตื่นขึ้นมามีหนึ่งสายโทรมาไอ้เจมส์ ติ๊บเป็นอะไรไม่รู้แฟนเขาโทรมา มาคุยหน่อยดิมาดูหน่อยดิไอ้ติ๊บเป็นอะไรก็แบบเอาอะไรวะผมก็ไปหามาที่ห้อง สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผมเปิดประตูมาห้องเย็นจัดเลย ผมเห็นหนึ่งเงา ใส่ชุดโรบใส่ชุดผ้าคลุมนอนสีขาว แล้วยืนแบบมองเหม่อลอยอยู่ตรงหน้าต่าง ผมว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ ตัวอะไรเข้าสิงมันวะ
ผีเข้าเปล่าผีเข้าเปล่า
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเพื่อนไม่ใช่เหรอวะมันมาสักมันไม่ได้เล่นของอะไรนี่หว่าเดินเข้าไปคุยปุ๊บมันหันมา เจมส์ ทำไมต้องมาเหนื่อยขนาดนี้ แบบ การเพื่อนโดนอะไรมาวะไปเอาใจมันหน่อยดีกว่า มันเดินเข้าไปติ๊บเป็นอะไร ไม่ได้นอนเลย แล้วคืองอแงจะไม่ออกไปกินข้าวจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นจะไม่คงไม่แข่งมันแล้วคือเหมือนคนมันดาวอ่ะ
มัน
ผมไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่ได้นอน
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 เหตุผลที่ทำไมไม่ได้นอนเนาะผีอำหรือเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่สักอย่าง แฟนกรน แค่แฟนกรน ลงสีข้าวดีๆเนี่ยมัน
เออ
เชื่อผมก็เลยเขาจะโอเคกระติบมันต้องการเวลาเพราะว่าคนกระติบเนี่ยเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาครับพี่นีโน่
โอ้พูดดีมากเพื่อน
เป็นคนทำงานตลอดเวลาชีวิตนี่ไม่หยุดต้องวิ่งตลอดเวลาคนสู้ชีวิตนะ
เอาอีกเอา 50 บาท
ซึ่งเวลาไปแข่งสักเนี่ยมันแข่งกันกี่ชั่วโมงวะ
มันเหมือนทั้งวันเลยฮะแต่ว่าเขาต้องเตรียมตัวเพราะว่า
ก็คือใช่อ่ะแต่หนูเตรียมตัวตอนคือหนูสักมาเสร็จแล้วคือวันนั้นน่ะหนูนอนตี 3แล้วก็ตี 4คือขึ้นเครื่องแล้วก็7 โมงต้องไปที่สนาม
ต้องลงที่แล้ว
ใช่
โอ
คือมั้นเวลาค่อน
มันก็เลยกลายเป็น
มันแบบมัน
ข้างแคบนิดนึง
แบบไม่มีเวลาพักเลย
โหลด
ใช่ไม่มีเวลาพัก
ใช่
แล้วเวลาสักแข่งสักนี่เอาคนมาให้สักจริงๆหรือ
เครียด
เราอาจจะมี
ว่า
ต้องหาเอง
สองแบบก็คือมีหาเองเหมือนเป็น best in show ก็คือสักในงานโชว์หรือไม่ก็คือ สักไปแล้วก็ไปส่งที่นู่นก็มี
แต่ของเราที่จะไปสักที่นู่นเลย
ใช่ ของหนูไม่หนูสักไปส่งค่ะเพราะว่ามันเป็นงาน
อ๋อ
small job ของหนูอันเล็กๆไอ้ที่สักโชว์ตรงนั้นน่ะหนูยังหาแบบไม่ได้ซึ่งเพื่อนหนูบอกเลยบอกว่าเนี่ยถ้าสักเก่งนะเดี๋ยวเอาเป็นนายแบบเลยคนแรก
โอ้โห
เนี่ยทุกวันนี้ยังไม่
นี่พูดออกทีวีนะเนี่ย
ใช่
นี่คือ
หนุมานทุกวันนี้หนูยังไม่ให้หนูจิ้มเลย
ยืน ทำไมอ่ะ
ไม่คือผมมาเป็นคนแบบว่าเห็นเพื่อนมีความสามารถมันเป็นคนติดๆไงมีความ artist วาดรูปอะไรเงี้ยมันแปลกๆกันแนวของมันนะเนาะผมก็แบบอยากให้กำลังใจเพื่อนเฮ้ยถ้ามันไปสมัครประกวดเนี่ยแล้วชนะมาเดี๋ยวให้สักเลยเว้ย เนี่ยผิวสวยๆขาวๆอย่างเงี้ย เป็นแบบให้
โอ้โห
คือผมพูดไปไม่ได้คิดว่าจะชนะ
แล้วเป็นไง
มันดันชนะแล้วด้วย
จริงป่ะ
มันชนะแข่งที่ไทยนี่แหละที่เป็นข่าวเนี่ยคือ
โอ้
ใช่
เขาผมก็แบบผมก็กระพริบตาแบบตายแล้ว ไอเราก็ไม่ได้บอกมันด้วยว่าเรากลัวเข็มด้วยคืออยากให้กำลังใจเพื่อน
ใช่แต่เจมเป็นคนกลัวเข็มมากหนูก็เพิ่ง
คือผมกลัวเข็มผมแบบว่าก็ไม่ได้อยากจะตัดกำลังใจแต่คือก็อยากเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้เขา
อ่า ครับ
ก็เลยโกหกมันบอกว่าเนี่ยถ้าสักเนี่ยเดี๋ยวเป็นแบบให้ จนทุกวันนี้3 ปี ยัง <laughs> ไม่ให้สักเลย